สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาชมวิธีการนะครับ ล่อ
การเอาตัวรอด
ปลาไหลนะครับ การลงชีพในป่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู
โดนด่าใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าการลงชีพในป่าทำอย่างไรนะครับ ในการล่อปลาไหลนะครับ สักครู่นะครับ
เสบียงหมดครับ
ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ เป็นหมูสามชั้นนะครับ เราจะเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อแดงมันนะครับ ติดมันด้วยนะครับ ก็ใส่กับเบ็ดนะครับ
เฮ้ย
มัดกับไม้นะครับ
ตัดมาก็ตัดอันเดียวใหม่
ตัดให้อยู่
จะมีโฟมนะครับ โฟมไว้ลอย บางส่วนแล้วก็ใช้ไม้มัดกับไม้นะครับ
ใหญ่แท้
นี่ครับคือแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำซับมีตลอดทั้งปีนะครับ
ปลาข้อปังมันเข้าไปมันจะบ่กินกัน
ตอนนี้เรากำลังหารูนะครับ หารู
ไหนรูไหน รูนี่เขา
หารูปลาไหลนะครับ หารูปลาไหล
เป็นคนจกเอง
ตอนนี้เราเจอรูปลาไหลแล้วครับ เราก็จะเอาเหยื่อยัดเข้าไปในรูนะครับ ดูวิธีการยัดนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ล่อมัน
รูนี่เราได้ไปแล้วดิล่ะ
เออ มันก็มีอยู่นั่นแหละ
นี่กำลังล้วงรูครับ
ล้วงรู
ล้วงรู
ครับ ว้าย
อันนี้ก็คือ
ทำไว้
เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมู ใส่เบ็ดเข้าไป ล่อมัน ยัดเข้าไปในรูนะครับ ยัดเข้าไป อันนี้คือชนเผ่าสะไกนะครับ สะไกมาจากสะแง ตำบลทัพไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ สะแง เป็นเผ่าสะไก สำหรับตรงนี้จะเป็นน้ำซับนะครับ เขาเรียกซับมะม่วงนะครับ อันนี้เราทำการโกยเอาเศษใบไม้เศษอะไรออกมานะครับ เพื่อให้น้ำใส เราจะได้ใช้ประโยชน์ ใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพทั่วไปนะครับ การใช้ประโยชน์นี่ก็คือพี่ใหญ่ รอยพี่ใหญ่นะครับ ช้างนะครับ
ผมปลูกนี่
ลงไปบ่ได้ลึก
บ่ต้องลึกดอก พากันไปโกยขี้ดินคุบ
ตอนนี้ติดแล้วครับ
แล้วครับ
แป๊บเดียวนะครับ ติดแล้ว
มาแล้วครับ นี่คืองูเถอะ
ฮะ ปลาไหล มันจะโผล่หัวเราไปปล่อยมันไว้
ไหน อยู่เนาะ รูไหน รูนี่เหรอ เนาะ ไม่ออกไหม ออกไหม ออกไหม ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ลุ้น ลุ้น ลุ้น
โผล่หัวออกมาแล้ว
ลุ้นครับ ลุ้น
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ตัวแรกครับ
ปลาไหล ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ปลาไหล เสบียง สำหรับบริเวณนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าละหอกยาวนะครับ ทีนี้เราจะไปดูแหล่งน้ำกันนะครับ เป็นน้ำซับที่ไม่มีแห้งนะครับ มีการใช้ประโยชน์ ช้างป่า หมูป่า เก้ง ชะมดนะครับ สัตว์เล็กสัตว์น้อยใช้ประโยชน์หมดนะครับ เราจะไปดูแหล่งน้ำกัน
เป็นเขียดเนาะ โอ้ โน่นน่ะ หัวขวาน มาข้างใน
นะครับ เราถึงแหล่งน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโป่งน้ำนะครับ
ขวาน หัวขวาน ลูกมัน ครับ ลูก
ลูกอะไร
หัวขวาน หลังทอง
ครับ สำหรับคืนนี้นะครับ เราก็จะทำการดำรงชีพในป่านะครับ ตอนนี้เสบียงเราก็เริ่มหมดแล้วนะครับ เราก็มีอุปกรณ์ในการทำมาหากินนะครับ นั่นคืออะไรครับ
โอ้ สับสองตัว
อันนี้คือปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากระทิง
ก็ว่าสับไอ้
ฝีมือแต่ว่า
โอ้ นี่คือปลาอะไรครับ
ปลากระทิง
วาง วางนี่
โอ้ วางนี่ ปลากระทิงนะครับเนี่ย
ไกลหน่อย ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ
ปลากระทิงกับปลากด
โอ้ย ไปใส่ถังเลยครับ เดี๋ยวทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานจะไปแทงต่อครับ
ทีมงานร้อยฐาน
ทีมงานนะครับ
เราทำดีๆนะครับ ทำดีๆนะครับ
ทีมงานสว่าง
เอาใส่ถังเลย ใส่ถังเนี่ย
เลยเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ แทงสองตัวได้ปะ ได้เยอะด้วยเหรอ
เฮ้ย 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 ลุ้น ลุ้น ลุ้น
โอ้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย
แพงดิ
ไม่ธรรมดาเลย
โลหลายตังค์
ย่างเป็นเชือก
เชือกบักคับอ่อน
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ
คล้ายๆงูเหลือมเลยกู
เออ แม่งโคตรน่ากลัวเลยดูอ่ะ
มาดูใกล้ๆกันนะ
แสดงว่าหนี แสดงว่าหนีไปแดงมาเดี๋ยวนี้นะ กันเมื่อบอก
โอเคครับ
มันโดน
อันนี้ปลาเลยครับ
ปลากด
ปลากดนะครับ ปลาผมเองนะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
ปรากฏว่านุ้ยไม่ได้
ปรากฏ
ไม่รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป
เพราะพิษสุราเรื้อรัง เอาข้าวเผื่อผมเลยเด้อ
อ่ะครบ กระต่ายด้วยติ๊ก
ตายคิดตายด้วยตัวนี้ ตายโดยตรงที่ทุ่ง ก็ไม่รู้ของเราหรอก ไม่มืดเสร็จอะ
มึงลองงำหนาลงเบิ้ง เออมันก็เจ๋ง มึงเอาซักมีคือกระบวนอีกมันตามโพด
ทำดอกนี่มันได้เห็นคน
มึงกดวิดีโอทำไม
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะวางแผนในการ เดินลาดตระเวนเก็บกริดนะครับ นี่ก็คือกริดที่เราจะไป ตอนนี้กริดเราขาดหมดแล้วครับ เราจะไปกริดที่เรายังไม่เดินนะครับ
595
อันนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะครับ
695
585695
ตัวนี้คือ สระน้ำบุใหญ่นะครับ ดูร่องรอยการใช้ประโยชน์ ระหว่างรอทีมลาดตระเวนนะครับ เก็บกริดนะครับ ทีมที่อยู่โมบายนะครับ คอยรับส่งกำลังพลนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ ทางเข้าบุใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้หาภาชนะมารองน้ำไว้ดื่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้ซึมเข้ามานะครับ ไหลป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้สงสัยรถคันนี้จะแอร์เย็นมากเลยครับ หยดน้ำตองแตงตองแตงครับนะครับ น่าจะท่วมนะครับ ถ้าตกทั้งคืนเนี่ยท่วมแน่นอนเลยครับ ดูสภาพนะครับ ดูครับว่ายน้ำเป็นไหมไหนไหม <laughs> ใครอยู่ในรถนะครับฝนตกทั้งวันเนี่ยรับรอง ต้องเรียนประดาน้ำนะครับ งดน้ำการหายใจนะครับ ตอนนี้ก็เปียกหมดแล้วครับ อยู่ในรถก็เปียกครับ ทีนี้ปัญหาต่อไป เราจะออกไปได้ไหมแค่นั้นแหละครับ <laughs> เราจะออกจากบุใหญ่ได้หรือเปล่านะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าชีวิตจะทุลักทุเลขนาดไหนนะครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ดูสภาพครับ ดู
วิดีโอเถอะ
ส่องไฟส่องไฟ ดูหน้าสิ ไปทำอะไรมา ฮะ
แบกค้อน
ดูดิ
เดือดคอน
ดูทำอะไรมาดู
เดือดคอน
สภาพดิ โอ้โห
แบกค้อนเนาะ
เนี่ย
ดูทำอะไรมา
แบกฟืนแบกฟืน
ดู ไปศึกมาเหรอเนี่ย
เรื่องแบกค้อนครับ
รุ่นแบกขอน
อืม
ดูสิ
นี่ครับ
ส่องหน้าเจ้าของดิ
เนี่ยแบกขอนครับ
เนี่ยไหนแบกขอนเนี่ย
<laughs>
ไหนดูสิโอ้โห
เนี่ยโชว์ขอนนะ
อันนี้แบกขอนเหรอโอ้อันนี้เรียกหมอนครับหมอนไม่มีหมอนนะ ดูสภาพรถครับ
เอากลับแล้วก็เนี่ย
โอ้สภาพรถครับกว่าจะออกมาได้ครับจากบุใหญ่ครับ ดูครับ
ใน
เราไปเก็บกริบนะครับ เก็บกริบกว่าจะออกมาได้ครับ ทุลักทุเล ติดประมาณไม่ต่ำกว่านาทีละจุด ออกมาได้ก็สุดยอดแล้ว
นาทีได้จุดที่ไหน นับไป5 นาที
นั่นแหละ ขับไปเดี๋ยวก็ติดขับไปเดี๋ยวก็ติด ฝนช่างเป็นใจเหลือเกิน โอ้โหสุดยอด ออกมาได้ก็สุดยอดแล้วครับ โชคดีครับงวดนี้จัดไปครับ สวัสดีครับ
อ๋อน่ะ